เนี่ยครับ พานมิตรกำลังชักว่าวแล้วนะดูฮะเดี๋ยวน้ำจะแตกนี่น้ำแตกแล้ว โอ้ตัวนี้ใหญ่อ่ะ นี่ ตัวที่6สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆน้าๆนะพบกับผมช่างณเดชน์นะครับจากช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ แล้วก็วันนี้ผมเนี่ยมากับพรานมิตรและก็แม็กนะครับวันนี้เราจะมาเปิดฤดูกาล การล่าปลาไหลนากันนะครับพอดีช่วงนี้เนี่ยที่จังหวัดตราดเนี่ยเริ่มเข้าฤดูฝนแล้วนะครับก็ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าหัวฤดูกาลเนี่ยครั้งแรกที่เรามาดักเนี่ยจะมีตัวไหมแล้วก็จะได้มากได้น้อยนะครับก่อนจะพาไปดักเดี๋ยวเพื่อนๆเนี่ย ไปดูคลิปการหาเหยื่อการดักปลาไหลเนาะการเตรียมเหยื่อการเอาเหยื่อใส่กระบอก แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอตรงนี้ใหม่นะตัดไปก่อนครับ วันนี้พามา ทอดแหกันอีกแล้วนะครับ
ตอนนี้ตัวเล็กๆ
โอ้มาอยู่ เอ้ยได้
ตัวเดียวนี่ละมั้ง
เอ้ยไซส์กำลังทำเหยื่อเลยครับนี่
โอ้ยตัวเดียวเอง
เอาแล้วครับนายพราน
ตัวหนึ่ง
โดนครับนี่ กำลังสวยเลย ต้องเอาถังมาขังแบบนี้มันจะได้เป็นๆตัวที่สองนะ นู่นครับฝนตกไล่มานู่นแล้วครับมืดหมดแล้วเนี่ย มาดู ปากนี้นะฝนก็กำลังจะลงนะครับ นะ พานมิตรบอกมีช็อตเด็ด อะไรครับ นี่ฝนมาแล้ว เดี๋ยวรีบถ่ายรีบจบ อะไรครับปลาละ
แล้วขึ้นไม่ได้ จอ
<laughs> ดู อุ้ย ช่อนโอ้ช่อนใหญ่ครับ เดี๋ยวเอาให้มั่นก่อน นี่ โอ้โหเป็นกิโลครับแล้วฝนมาแล้ว <laughs> ชูหน่อยชูหน่อยชูหน่อย นี่นะเดี๋ยวจบไว้แค่นี้ก่อนนะ <laughs> ฝนลงแล้วครับ ได้ทั้งหมดก็ประมาณนี้นะที่เราไปหาเหยื่อ มา ดักกระบอกปลาไหลแล้วก็ หาเหยื่อล่าชะโดกันนะครับเหยื่อชะโดก็ได้พวกปลานิลปลาฉลาดปลาบูอยู่ น่าจะ 8-9 ตัวได้ครับก็สะสมไว้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยว มีจังหวะดีๆเนี่ยฟ้าฝนเป็นใจเรา จะไปล่าชะโดกันนะครับ ส่วนปลาอื่นๆเนี่ยก็ได้ปลาช่อนใหญ่มาตัวนึงนะก็ได้กับข้าวสบายๆเลยนะครับแบบนี้แล้วก็ เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยไม่ค่อยมีช็อตได้ถ่ายวันแฮเท่าไหร่เดี๋ยวผมก็จะไปรวมกับคลิป ดักกระบอกปลาไหลแล้วกันนะครับเดี๋ยวตามไปดูด้วยกันนะว่า ทำเหยื่อสูตรไหนแล้วก็วิธีการดักยังไงแล้วก็จะหมานไหมนะเดี๋ยวตัดไป ช่วงดักกระบอกปลาไหลกันนะครับ ก็มาเตรียมเหยื่อสำหรับดัก กระบอกปลาไหลกันนะครับเหยื่อเนี่ย ทางตราดจะนิยมใช้เป็นเหยื่อปลาย่างแบบนี้นะ ก็เคล็ดลับในการทำเหยื่อแบบนี้นะครับต้องย่างปลาด้วยไฟแรงนะ ไฟแรงๆเลยครับให้สุกแดงเลยให้ไฟสุกแดงๆเลยครับแล้วก็เอาปลาย่างเพราะว่าเราจะ ให้ด้านนอกปลาเนี่ยเกล็ดปลาเนี่ยมันเกิดความไหม้เกรียมแบบนี้นะแต่ในตัวปลา ยังดิบอยู่นะให้มีความคาวครับ ข้างในปลายังคาวอยู่แต่ข้างนอกสุกก็เหมือนว่า ย่างไฟแรงปุ๊บเนี่ย ข้างนอกเริ่มเกรียมแต่ข้างในยังไม่ทันสุกก็คือยังกินไม่ได้อะครับปกติถ้าเราย่างปลากินเนี่ยก็จะคือย่างไฟอ่อนๆให้มันสุกทั้งนอกข้างในนะคนละอย่างกันนะครับ ถ้าใครจะทำเหยื่อสูตรปลาไหลเนี่ยต้องย่างไฟแรงให้ข้างนอกสุกแต่ข้างในดิบนะ เป็นเคล็ดลับนะครับใครสนใจก็ เอาไปทำกันได้ โอเคเดี๋ยวเราย่างเสร็จแล้วเนี่ย ก็เดี๋ยวไปเตรียมกระบอกสำหรับดักปลาไหลกันครับ ก็ เสร็จแล้วก็มาเตรียม เหยื่อกับกระบอกนะ นี่เราจะใส่เหยื่อแบบนี้เลยนะครับใส่เข้าไปในกระบอก กระบอกละ1ตัวนะปลาย่างครับ นี่เราจะใส่เหยื่อให้ครบทุกกระบอกแล้วจะไปดักทีเดียวนะครับ1กระบอกต่อปลาย่าง1ตัว ก็เสียงอาจจะดังหน่อยนะครับเพราะว่าอยู่ติดถนนเลยตอนนี้เราอยู่กันหน้าร้านตัดผมผมเองนะ สตูดิโอวิถีพื้นบ้านครับ <laughs> ที่เคยถ่ายให้ดูเนาะ นี่ครับแล้ววันนี้เรามี
นี่
อันนี้คือ เขาเรียกอะไรบั้งไฟหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> กระบอกใหญ่นะ กระบอกอันนี้กระบอกหมานนะบั้งไฟฮะ ใส่เยอะหน่อยใช่ไหม นี่
ใส่เข้าไปเลย
ก็วันนี้ในพานครับเรามีกระบอกมาทั้งหมดกี่อัน
ให้เยอะ วันนี้มีมา 20 พอดีเลย
มีมา นี่นะ 20กระบอกพอดีนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเราไป ดักด้วยกันฮะ จากนั้นก็กลับมานี่นะเดี๋ยวไปดักด้วยกันครับตอนนี้เนี่ย จะมืดแล้วเดี๋ยวดักให้ดูเป็นตัวอย่างสัก นิดหน่อยแล้วเดี๋ยวมาเก็บกู้ด้วยกันพรุ่งนี้เช้า ตอนนี้ไปหาที่ดักกันก่อนครับ มาเริ่มครับในพานเดินไปหาหมายแล้วนะ นี่หมายของเราก็จะเป็น ร่องสวนที่เป็น ความจริงมันเป็นร่องน้ำนะแต่ว่าป่าหญ้านี่ขึ้นทึบเลยครับหมายสวยมากๆก็จะแหวกเป็นช่องเป็นช่องแล้วก็ปักกระบอกเข้าไปนะ
แบบนี้
แหวกร่องแหวกรูแล้วก็ เสียบกระบอกเข้าไปนะครับ การดักกระบอกเนี่ยก็หลายๆพื้นที่หลายๆภาคเนี่ยก็มี วิธีการแบบนี้เนาะเป็นวิถีพื้นบ้านนะครับ เรียกแตกต่างกันไปนะทางตราดเนี่ยเรียกว่า ดักกระบอกปลาไหลนะครับทางอีสานน่าจะเรียกเป็น ว่าดักอะไรนะพานมิตร
บังลัน
บังลัน แล้วก็ทางใต้ก็อาจจะเรียกดักลันเฉยๆแบบนี้นะแต่ว่า ทางเหนือไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรเนาะการดักกระบอกแบบนี้นะครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยแฟนคลับ FC ทางเหนือก็ คอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่าเขาเรียก ไออุปกรณ์แบบนี้ว่าอะไรนะ แล้วการเป็นลูกมือในพานนะ ก็จะลำบากหน่อยนะครับ <laughs> อย่าให้นายพานไปหาหมายนะ ผมแบกกระบอกตามครับ กระบอกนี้ก็จะดักข้างป่าผักตบ มาลุ้นด้วยกันนะครับมาเอาใจช่วยกันเนาะว่าการดักกระบอก ครั้งแรกของฤดูกาลเนี่ยปีนี้เนี่ยจะหมานไหมนะครับ ไก่จะมืดแล้วครับต้องเปิดไฟแล้ว ถ้าป่าหญ้ารกๆแบบนี้ต้องแหวกช่อง แหวกรูให้ดีนะครับ เอาให้โล่งให้ลึกเนาะ เวลาเสียบไปแล้วเนี่ยมีโอกาสที่ปลาไหลจะว่ายมาหากินเนี่ยก็สูงนะครับ แม็กก็มีกิจกรรมของตัวเองนะเดี๋ยวคอยลุ้นกันนะว่าแม็กมันมาทำอะไรของมันนะครับมันมีอุปกรณ์พิเศษของมันมาอยู่ กับดักของมันเนี่ย หมานเนี่ยเดี๋ยวก็จะได้ถ่ายคลิปลงอยู่นะครับว่ามันมาทำอะไรเนาะ <laughs> เห็นพานมิตรดักกระบอกเนี่ยมันเดินไปทั่วมาแล้วนะครับมันมาดักอะไรของมันสักอย่าง มาลุ้นด้วยกันครับให้ แม็กดักได้แล้วเดี๋ยวเราจะได้ดูกันครับว่าแม็กเขามาดักอะไร ดูกระบอกนี้ชัดๆนะการเสียบกระบอกครับ บางจุดก็เป็นป่าหญ้าบางจุดก็เป็นป่าผักตบครับ แต่ว่าทั้งหมดเนี่ย จะอยู่ในร่องน้ำเป็นร่องน้ำทั้งหมดเลยนะครับร่องน้ำระหว่างร่องสวนปาล์มเนาะ ต้อง พอแย่แล้วเนี่ย ได้จังหวะต้องชักนะชักให้น้ำแตกด้วยครับ ชักให้น้ำแตกออกมาจากรูนะเห็นไหมเพราะว่าน้ำมันจะได้เติมมาเต็มกระบอกแล้วก็ ปลาเหยื่อจะได้สัมผัสกับน้ำจะได้ส่งกลิ่นให้ปลาไหลนะ ถ้าไม่ชักน้ำให้แตกเนี่ยบางทีน้ำเข้ามาไม่ถึงปลายกระบอก เหยื่อมันก็จะ ลอยๆอยู่ที่ก้นกระบอกนะครับต้องชัก ไม่รู้จะเรียกว่าอะไรเขาเรียกชักว่าวแหละชักว่าวให้น้ำแตกอะครับ ให้ออกมาจากรูเนี่ยสองรูที่ผมถ่ายให้ดูเนี่ยครับ จะถือว่าดักสำเร็จเรียบร้อย เดินตามหลังพานเยี่ยงลูกจ้างฮะ เนี่ยครับ พานมิตรกำลังชักว่าวแล้วนะดูฮะเดี๋ยวน้ำจะแตกนี่น้ำแตกแล้ว ชักให้น้ำแตกครับ แล้วก็ วางนิ่งๆ โอเคเรียบร้อยก็เดี๋ยวผมถ่ายคันนี้ไว้คันสุด <laughs> ทำเป็นปักเบ็ดเนาะเดี๋ยวผมถ่ายกระบอกนี้แค่กระบอกสุดท้ายนะในการพามาดักนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยมาเก็บกู้ด้วยกันครับผมอ้าวก็สวัสดีตอนเช้าๆนะครับวันนี้ พามาเก็บกู้กระบอกปลาไหลกันนะครับบังลันกับพันมิตรกับแม็กด้านหลังนะ เดี๋ยวตามไปดูกันครับว่าจะได้เรื่องไหมจะหมานไหมเนาะกับการดักกระบอกปลาไหลคลิปแรกของฤดูกาลนะครับไปครับ ไปครับนายพรานจับกระสอบเริ่มละ เก็บกระบอกใส่กระสอบไปเนาะแล้วก็ จะไปเทดูกันที่บ้านนะครับ อุ้ย <laughs> เดี๋ยวล่วงน้ำ แล้วตัวไหนได้เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะบอกเป็นบางกระบอกเนาะถ้าเกิดว่ามันหนักชัดเจนนะครับ กระบอกนี้เป็นไง
ไม่มี
ไม่มีนะ กระบอกแรกครับ เก็บมาเรื่อยๆก็ยังไม่มีทีท่าว่า จะได้ตัวนะ <laughs> ยังไม่หมดนะครับเดี๋ยวไปดูกันเรื่อยๆ
ยังไงวะจำที่ไม่ค่อยจะได้เลย
<laughs> หลงนะหลง นี่ กระบอกใหญ่โดนแล้วนะครับนี่กระบอกบั้งไฟเรา
ฟังเสียงฟังเสียง
โอ้โนนี่นี่เอา
เออเหมือนสองตัวนะ
เหมือนจะมากกว่าหนึ่งนะ มาใส่กระสอบไว้ก่อน
พิเศษด้วยจำง่าย
<laughs> กระบอกใหญ่กว่าเพื่อนครับ กระบอกนี้พานมิตรกระบอกโดนนะครับเดี๋ยวไปดูกันที่บ้าน ใหญ่ไหมน่าจะโตอยู่เนาะ เดี๋ยวไปเทที่บ้านครับ
โดนเนี่ย แต่มันมีดินเลยอ่ะ
เดี๋ยว แต่มันหนักเหรอ งูเปล่า
สงสัยตายไปแล้ว
ฮะ
งูล็อกแหม
งู
อย่าพูดดิเดี๋ยว ปลาไหลมีเกล็ดนี่
ให้ <laughs> เป็นไรพี่เกียร
ไม่เอา
ไม่เอานะยอม นี่ครับดู ก่ำของพานลุงโคนนะลุงโคนทำก่ำไว้ตรงนี้ครับ แล้วก็ เรานัดกันแล้วว่าเดี๋ยว จะนัดกันมากักล่างทอดแหกันนะดูครับลงก่ำอ่อยเหยื่อปลาขึ้นเต็มเลยอ่ะ โอ้ พอดีเดินมากู้กระบอกปลาไหลแล้วเห็นพอดีเลยมาถ่ายให้ดูนะปลาขึ้น เยอะมากๆเดี๋ยวได้มี คอนเทนต์กักล่างหวานแหกันครับนู่น อ่ะกระบอกสุดท้ายเป็นไงฮะ
มีจ้วง
มีตวงเหรอ ก็เก็บมาหมดแล้วนะ นี่ครับแล้วเดี๋ยวกลับไปเทกันอยู่บ้านเนาะว่าจะได้สักกี่ตัวนะวันนี้
แต่ตัว คงไม่โตตัวเล็ก
ไม่โตเหรอโอเค เดี๋ยวกลับบ้านก่อนนะ
เอาคนละอันนะคนละ
อ้าวมาดูนะครับปลาไหลที่เราดักมากัน
ขอเปิดนะ
เลือกกระบอกมาก็ที่ได้ตัวก็จะประมาณนี้นะเดี๋ยวดูว่า
ไปเลยเดี๋ยวเผื่อมีเก็ต
มีเจ็ดแล้ววะ
อย่าไปพูดถึงมัน นี่ครับตัวแรก
เอ้ย เดี๋ยว
ตัวเดียว
โอ้ไซส์สวยอยู่มีป่ะ
ไม่รู้เว้ย ไม่รู้เว้ยไม่มีแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วตัวเดียวเอง
หมดแล้วตัวเดียว
เหยื่อหนักจัง
ตัวหนึ่งแล้วครับ
แต่สวยอยู่นะ เนี่ยอันนั้นอะ
มันใช่หรือเปล่าวะ
ไม่รู้อ่ะ
ลองเทดู
มันน่าจะใช่ตัว
แน่นเกินไปป่ะ มันแน่นเกินไปอ่ะ
ไม่ลงอ่ะเอ้ย
นี่โอ้ตัวนี้
สองตัวป่ะวะ
แบบ
ตัวเดียว
ตัวเดียววะ
เล็กหน่อย
มันแล้วมันแน่นอย่างเงี้ยนะ
ตัวเดียวแต่ตัวเล็ก
เอาเหยื่อเข้าไปอีกเดี๋ยวดักได้อีก
นี่อันเนี้ยเนี่ยแน่นอึดเลยเนี่ย
นั่นนะ
ดูกระบอกนี้ฮะ
อะไรด้วย มีเกล็ดเปล่า อุ้ยสักๆจริงๆ
เอ้ยไม่ปลาไหลปลาไหลไม่เก็ตหรอก
โผล่หัวมาแล้วแวบ้
โอ นี่ครับตัวที่สามโอ้ห้ามพูดเรื่องมีเกล็ดดิไม่พูดถึงมัน
อีกตัวนึง
เอากระบอกนี้สองตัวเลย
สองเลย
ตัวโผล่แล้วเนี่ย้
โอ ยสวยๆสองตัวเลย
แลบ
ตัวที่สี่แล้วครับแหมหมานหมานหมานอย่างงี้
ออก
ห้า
ออกออกขอจะออก้
โอ ยห้าดอกแล้วครับ
ตาย
พอดีเราไปแวะตลาดนัดมาด้วยนะพักหนึ่ง <laughs> ปลาไหลก็เลยไม่ค่อยมีแรง ตากแดดสักเกือบครึ่งชั่วโมงได้ครับ
มีป่ะเนี่ย
ทางผ่านไปดักกระบอกนี่ วันเสาร์จะมีตลาดนัดนะครับเป็นตลาดนัดพื้นบ้านเดี๋ยวไว้พาไปเที่ยวนะ มีของพื้นบ้านขายเยอะมากโอ้ตัวนี้ใหญ่อะ นี่ ตัวที่หก
มีป่ะนั้นอ่ะ ไม่ออกอ่ะ
หกตัวแล้วนะเดี๋ยวดูนะมีอีกไหม
ไม่น่าใช่
ไม่ได้หมดเลย
ไม่รู้อ่ะ เช็คก่อน
เดี๋ยวดูก่อน
พานิชบอกรอดูกระบอกนี้ก่อนนะครับ
ใช่
ใช่ปะ
เหยื่อ
เยอะ ก็สรุปได้2 4 6ตัวนะ เท่านี้ก็เป็นมื้อแล้วครับนี่ปลาไหลนานะครับ ไซส์สวยกำลังกินเลยแบบเนี้ย แล้วได้ปลาไหลมาแบบนี้แหละเมนูแรกในหัวเนี่ยมาเลยนะ ผัดเผ็ดนะครับเดี๋ยว จัดกันเลยเนาะเดี๋ยวตัดไปที่ เมนูพื้นบ้านแล้วก็ครัวพื้นบ้านของเรากันนะครับไปครับ จากที่ เราไปดักปลาไหลกันมาได้มา6ตัวนะครับ ก็นี่นะวันนี้จัดเมนูให้นะครับ เป็น ปลาไหลนาผัดเผ็ดครับผมก็ปลาไหลเนี่ยเราจะหั่นเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะ แล้วก็ก่อนจะหั่นเนี่ยเรา จะเอาปลาไหลเนี่ยไปรูดเมือกด้วยขี้เถ้าก่อนเนาะให้เมือกออกให้หมดนะครับ แล้วก็ ผ่าท้องล้างให้สะอาดแล้วก็หั่นเป็นชิ้นแบบนี้ครับ ช่วงนี้ให้คุณยายโชว์ฝีมือแล้วครับโปรโมทคุณยายเยอะหน่อยนะช่วงนี้ครับ คุณยายจะ cooking ให้เราดูครับวันนี้ ตั้งกระทะครับ ยายใส่น้ำมันครับ ใครอยากทำตามก็ดูไปเรื่อยๆนะเราจะไม่ ได้แนะนำ พวกเครื่องเคียง อย่างเป็นทางการนะเดี๋ยวเราใส่อะไรเราก็จะบอกไปเรื่อยๆนะครับยาย ใส่น้ำมันเสร็จแล้วยายใส่พริกแกงครับพริกแกงที่เราซื้อมาจากร้านค้านะแต่ว่าเราจะตำพริกสด ผสมลงไปด้วยครับให้เผ็ดร้อนเนาะ แกงบ้านนอกผัดเผ็ดบ้านนอกเนี่ยต้องเน้นเผ็ดจัดนะครับ รสจัดๆเลยนี่ครับ จากนั้นยายก็จะผัดเครื่องแกง ผัดเครื่องแกงนี่ก็ให้หอมนะให้แตกมัน ให้หอมขึ้นจมูกครับ เราเปลี่ยนผัดปลาไหลเป็นผัดไก่ดีไหมยายวุ่นเกิน ก็วิถีบ้านสวนก็แบบนี้นะเลี้ยงไก่ปลูกผักกินเองพวกนี้ มีความสุขครับกับการ ใช้ชีวิตแบบพื้นบ้านอยู่แบบบ้านนอกเนาะ ผัดเครื่องแกงจนหอมแล้วยายใส่ปลาไหลครับ ปลาไหลที่เราได้มา6ตัวเนี่ยเราก็ผัดเผ็ดหมดเลยนะครับวันนี้ จัดกระทะใหญ่ๆกันเลยครับ เสร็จแล้วก็จะผัดปลาไหล ให้เข้ากับเครื่องแกง โอ้ยกลิ่นเริ่มออกแล้วครับน่ากิน ใครที่ชอบสายปลาไหลเนี่ยครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดครับคลิปนี้ ยายจะเติมน้ำลงไปนิดหน่อยครับ น้ำเปล่า ก็จะผัดคั่วให้ ปลาไหลเนี่ยเริ่มสุกนะครับ จากนั้นมาเริ่มปรุงรสครับยายใส่ รสดีครับผม ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำปลาตัดรสครับผม มี แฟนคลับ FC หลายๆคนนะครับบอกว่าปลานึ่งยายน่ากินมากๆนะ <laughs> เดี๋ยวเราอาจจะต้องได้จัดเมนูนี้กันซ้ำนะครับ ปลานึ่งหมูบดยายนะ ใบยี่หร่าครับยี่หร่าหรือใบกะเพราใหญ่นะ ใครชอบกินกะเพราเล็กเนี่ยต้องลองนะครับยี่หร่านี่เป็นพ่อของกะเพราเลยนะ โคตรแห่งความเผ็ดหอมนะครับเผ็ดร้อน แล้วก็ตามด้วยใบมะกรูดฉีกครับ แล้วก็จะมี
ใช่
พริกไทยอ่อนด้วยครับนี่หั่นเป็นท่อนๆแบบนี้เลย ทุกอย่างเราปลูกเองที่สวนหมดเลยนะครับใบยี่หร่าใบมะกรูดแล้วก็ พริกไทยอ่อนเนาะนู่นครับ ให้ดูหลักฐานนู่นเห็นไหม ต้นพริกไทยอยู่ตรงนู้นครับเพิ่งเก็บมาหยกๆเลย <laughs> โอ้เนี่ยผัดจนเข้าเครื่องแล้วนะ เสร็จแล้วใช่ไหมยาย เรียบร้อยนะครับผัดเผ็ดปลาไหลนานะครับผม มาครับมากินข้าวด้วยกันประจำตำแหน่งที่เดิมแล้วนะ มาลองครับ ใส่ ตอร์ปิโดบกไปด้วยครับนี่คำใหญ่ๆเลย ชิมนะ หูตาสว่างครับ เผ็ดจัดแบบ สุดๆนะฮะ อร่อยมากๆครับ เดี๋ยวให้พานมิตรบ้าง ให้คน ดักนะครับในพานลอง
ไม่เอาลูกโดดนะ
ไม่เอาลูกโดดอ่ะ
เผ็ด
<laughs> ในพานบอกลูกโดดไม่ไหว
กินข้าว
ใช้ได้ไหม <laughs> อร่อยนะ
อร่อย
คลุกข้าวแบบนี้เลยครับนี่ แล้วก็ คำใหญ่ๆเลย สตอใต้ สตอใต้เผาครับ
อย่างเกินวะ
มาครับ ต่อไปเป็นการกินจริงจังแล้วนะครับ ตักโปะแล้ว ข้าวเที่ยงนะวันนี้กับข้าวพื้นบ้านครับ นี่ ก็ถ้าใครชอบ คลิปแบบนี้นะครับช่วยผมกดไลค์กดแชร์เนาะเป็นกำลังใจให้กันนะครับแล้วเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าส่วนคลิปวิดีโอนี้ก็ลากันไปก่อนเนาะ สวัสดีครับ มากินข้าวด้วยกันครับมา